ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับ กับเกม Counter Strike 2 นะครับ หรือว่า CSGO 2 นะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปรเว็บไซต์ BYPROHACK นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นรีวิวตัวโปรแกรมล่าสุดนะครับนะ วันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ก็เวลา 10 โมงนะ ก็มาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับ เนื่องจากเกม Counter Strike 2 เนี่ย มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ แล้วก็มารีวิวล่าสุดกันเนาะก็ตัวโปรยังคงปกตินะครับ ไม่เคยโดนดักแบนแล้วก็ไม่เคยโดนแว็กด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 60 บาท 1 วันนะ แล้วก็ 150 บาทอยู่ที่ 3 วัน แล้วก็ 1 เดือนนะครับ อยู่ที่ 700 เนาะก็ถ้าใครอยากเติมวันเยอะๆเนี่ยก็เติมช่วงโปรโมชั่นละกัน จะได้คุ้มนะครับอ่ะก็ทดลองเล่น 1 วันก่อนก็ได้นะครับ วิดีโอสอนการใช้งานนะครับ แนบอยู่ตรงนี้สามารถดูรีวิว แล้วก็ก่อนตัดสินใจในการสั่งซื้อได้นะครับ ก็สั่งซื้อ key buy now ไปเลย นะครับเปิดลูกตาตรงนี้นะ คุณก็จะได้ key มานะครับ Ctrl C คัดลอกเลยแล้วก็ดาวน์โหลดปุ่มเขียวนะ โอเค วิธีการ run โปรนะครับ ง่ายๆเลยนะ กดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมตัว CSGO นะ แล้วก็กดข้อมูลเพิ่มเติมในการเรียกใช้นะครับ Ctrl V วาง key แล้วก็กด Active Key ไปเลย นะครับ การ run โปรบอกเลยว่าง่ายที่สุดแล้วก็ใช้งานไม่ยุ่งยากด้วย รองรับ Windows 10 Windows 11 ทุกเวอร์ชันเลยก็ว่าได้ นะครับ กดเลข1นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วมันบอกว่า รอการเปิดเกมแล้ว แล้วก็ออกที่กรอก key ได้เลยนะครับนะ ที่กรอก key เราออกไปเลย แล้วก็ทำการเข้าเกม Counter Strike 2 นะ ก็ไม่เคยโดนดักแบนนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคนะครับ เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ ก็ตัวโปรการถ่ายหน้าจอแบบ 100% นะครับ เดี๋ยวผมอัดในมือถือให้ได้ดูกันก่อน โอเค ตัวโปรนะครับ หลักๆเลยไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เราเป็นโปรมองโปรล็อกเป้าเนาะ ก็คุณมาถึงเนี่ยคุณทำการเปิดติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้นะครับนะตรงเนี้ย นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปรับระยะตรงนี้ด้วย คือถ้าใครลง map ไปแล้วปรากฏว่าโปรไม่ติดอ่ะ ให้เพิ่มระยะตรงนี้นะ นะครับ เพิ่มสุดไปเลยนะครับนะ แล้วก็เพิ่มไปนี่หน่อยอ่ะ visible check ต่างๆ แล้วก็ Aimbot ครับ Aimbot เนี่ยนะครับ มันจะใช้ได้ 2 ปุ่มในการล็อกเป้านะ ผมแนะนำว่าถ้าใครใช้ Aimbot นะครับ ไม่แนะนำว่าเปิด visible check นะ บางทีมัน ล็อก delay ไปหน่อยนะครับ ก็อันนี้สมมุติผมก็เล่นประมาณนี้แหละ แล้วก็ผมจะใช้ 2 ปุ่มในการล็อกเป้านะครับ ผมจะใช้ปุ่ม ALT กับปุ่มคลิกซ้ายนะ ก็กดเปิดตรงนี้ นับหลักๆโปรมีแค่นี้เลย นะครับ เดี๋ยวลงไปเจอใน map นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมเล่น Premier นะ ครับ กูก็ยังไม่เปิด Premier สักที เพราะ นานๆมารีวิวทีนะครับ เหลือ6แมตช์นะ ก็ไปดูรีวิวได้นะครับ ตัวผมตัวเดิมตลอด แล้วก็มีเหรียญ5 ปี แล้วก็ซีซั่นก่อนก็จบที่ 20,000 แต้มมาก็ไม่เคยโดนดักแบนอะการันตีได้ว่าโปร Counter Strike 2 เราไม่เคยโดนดักแบนเลย โอเคนะครับ ได้ห้องแล้วนะ โอ้โห ได้ฮ่องกงว่ะ นะครับ ไม่รู้จะเจอโปรหรือเปล่านะ โอ้โห ได้ด่านนี้ว่ะ มานะครับ ก็ตัวโปรหลักๆก็จะประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวผมถ่ายตัวโปรให้ดูนะครับตัวโปรเราเนี่ยเป็นระบบการถ่ายหน้าจอแบบ 100% นะนี่ครับทุกคน ตัวโปร นะครับจะเป็นมองประมาณนี้เลยนะครับนี่ โอ้ ครับ นี่เมนูมานี้นะ ครับคุณจะแชร์จอให้เพื่อนดูหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันการถ่ายหน้าจอแบบ 100% อ่ะค่อนข้างที่จะปลอดภัยดีกว่า นะครับ นะอันนี้ผมไม่เลยดูล็อก เจ๋งจัด
Kirby. E. One A hut.
เรียบร้อย แตก โอ้ยโอ้ยยิงเข้าหัวกู โคตรคม โอ้โห
Empty.
ผมว่า FOV ใหญ่ไป ตัวแตก ชิวๆครับเล่นโปรคือทีมยิงได้แล้วก็เล่นชิวๆอ่ะนะบอกเลยว่าพรีเมียร์นี่คือตึงๆนะฮะเบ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  นุ่ม ยิงได้แค่ตัวเดียวเหรอวะ <laughs> คือถ้าเราเล่นเนียนอะนะครับบอกก่อนเลยนะว่า Counter Strike 2 เนี่ยการ report ของมันอะมันจะทำให้ตัวเหลืองตัวแดงตัวอะไรต่างๆนะครับถ้าเราเล่นเนียนๆไม่โดน report บ่อยๆนะครับเราก็จะไม่โดน report ให้ตัวเหลืองตัวแดงนะการที่เราตัวเหลืองหรือตัวแดงเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับเวลาเรากดไปนะครับจะเจอแต่โปร นะครับฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่า ก็เล่นแบบหมกเนียนอะง่ายสุด โอ้
Bro. 1 roof. Two roof, two roof. Nice. One above you, above you, above you, above you. One right side, one left side. Bro, what? Nice.
วู้ฮู้ ลุย บอมดับ
Yeah, let's go. I ain't first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on the search of my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gas me, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she knows me.
วู้นะครับผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็ชิวๆเนี่ยการเล่นโปรเราเล่นแบบชิวๆอ่ะ โอเค bro
Where's that Ram?
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, I better learn better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's
กูยอมแพ้เธอโดนปืนช็อตกูยิงควรพิจารณาดิบดีนะ
My name out now, yeah, they hearing me now. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running. My lane, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. No budget from nothing to something. I ain't nothing. I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man.
เอ้า
Started from the bottom,
ไอ้เหี้ยนี่มาเข้าหัวแทน
Wanna live, I'm cold inside. Give all I have
สู้ไม่ได้แล้ว
to feel alive. I fight to live, I fight to strive.
Your ladder. I mean stairs. Vent.
คือจริงๆอะแค่โปรมองก็เหลือเฟือแล้วเซียเจียวอะนะครับถ้าคุณเล่นตัวไม่แดงไม่เหลืองอะนะครับยังไงก็ไม่โดนแบน
Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with
แล้วก็
You gotta
ถ้าเราเล่นตัวไม่แดงด้วยเนี่ยก็ยังไงก็กดไปก็ไม่เจอโปร
Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah, thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts. I'm about to lost. Speakers can't even handle me. Even what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And no, I am not going through life regretfully. I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy. I'm getting with the forgotten soul, so stop, drop, and roll. You lost all control and pop off the phone. I got SWAT, I fold, I'm not bought, I'm sold. My stock box is gold. Hey, knock, knock, you know it's shit, knock the close. I
วู้ฮู้เก็บหมดว่ะ
no, or is it rock and roll? I'm not
<laughs> สปินเลยแล้ว
you can't stop the show, so get rockin' on. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.
One deep
I ain't worried about you, I ain't
Oh, one vent, one vent.
I ain't never slowing down, keep on going till I Nah, I'm never slowing down, 'cause we're
วู้ฮู้
I ain't never slowing down,
25 kill อ่ะ อันนี้ขนาดผมเล่นไม่เวอร์เนี่ยล็อกเป้าไม่ได้กดเลยนะ คือผมเล่น sniper ผมแทบไม่ได้กดล็อกเป้าเลยนะเอาตรง
In my own section and they still disconnected, 'cause their minds been infected and they're filled with objection, too filled for recollection, so we're losing all attention.
โอ้
They don't know I'm in contention, 'cause I'm gaining their attention, 'cause I'm making a connection. Lyricism and aggression got me feeling my ascension in my passion, my profession. I'm attacking my obsession, taking action and progressing up. I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully and execute them daringly.
Pending.
They say I act recklessly, but that's why I'm effective.
Two heaven.
See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend.
Nice.
I'm never gonna stop till I'm one above second, and my thoughts at the top of my mind stay present.
I here.
Don't let your dreams stop, 'cause dreaming is a blessing. Me all the same, told me I won't make a name, but it's not about the fame,
Wait, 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 wait.
keeping me sane, so I stay within my lane.
Oh, nice.
My veins, feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. Yeah. So let me break, break,
Copy.
down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.
Oh no.
Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make
And
Vent, vent.
Slow, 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 slow. Woo! Easy win ครับ ก็ตัวโปรนะครับ ปรับ smooth กันแบบเนียนๆแล้วกันนะครับนะ แต่ที่แน่ๆตัวโปรเราไม่โดนดักแบนแล้วก็ไม่เคยโดนแว็กด้วยนะครับนะ ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยตัวโปรเราเป็นแบบ external แล้วก็กันถ่ายหน้าจอแบบ 100% นะ ก็เจอใหม่คลิปโลหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย